มะนี่เป็นที่รวมของวัฒนธรรมทั้งหลายกันมาในนี้ เป็นประเพณีอย่างนี้ อันนี้ผมเคยได้ยินคำพระท่านสอนไว้ว่า เมื่อเรา ไม่รู้จักภาษาเขา ไม่รู้จักคำพูดเขาไม่รู้จักความหมายเขา ไม่รู้จักการกระทำของเขาในคนถิ่นนั้นเราจะพึ่งไปถือตัวในที่นั้น คำนี้ยืนยันตลอดเวลาเนี่ย ผมเพิ่งมารู้ปรากฏที่คำเช่นนี้ปรากฏขึ้นมาในคราวที่ผมไปกับลูกศิษย์ลูกหานี่ อันนี้เพิ่งเอามาใช้สองปีมาแล้วที่ได้ออกจาก บ้านเราไปเนี่ยมีประโยชน์ มันเป็นมีประโยชน์ แต่ก่อนมันยึดเดี๋ยวก็มั่น เดี๋ยวนี้มันยึดไม่ให้มันมั่น จับมาดูเฉยๆเดี๋ยวก็วางมัน แต่ก่อนจับมาไม่ยอมวางมันยึดมั่นเรียกว่ายึดมั่น สมัยนี้มันเป็นยึดไม่มั่น ให้ผมด่าพวกท่านก็ได้ให้ผมโกรธพวกท่านก็ได้ แต่ในทำนองที่ว่ายึดอย่าให้มันมั่นอย่าให้มันขาดจากใจของเรา สบายจริงสะดวกจริง ถ้าเรารู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้ามิฉะนั้น ผมจึงสรรเสริญคำสอนพระพุทธเจ้าว่า ยึดเอาประเพณีทั้งสองเข้ามารวมกัน สบาย ที่นี่รู้บางสิ่งบางอย่าง ที่จะเอามาฝากพวกเราทั้งหลายนั้นมี ผมจึงว่าผมไปเพื่อประโยชน์ ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์พระศาสนา ประโยชน์ในมหาชนทั่วไปประโยชน์แก่พวกท่านทั้งหลายทั้งหมด ไม่ใช่ผมตั้งใจจะไปดูประเทศนั้นประเทศนี้เมืองนั้นเมืองไม่ใช่เฉย ผมไปเพื่อประโยชน์ ตนประโยชน์คนอื่นประโยชน์ภพนี้ภพหน้าถึงประโยชน์ ปรมัตถประโยชน์ เมื่อรวมกันทั้งหมดแล้ว มันก็เท่ากันทุกคนไม่มีอะไร มันก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นผู้มีปัญญาแล้วมันก็เหมือนกัน ไปทางไหนก็เรียกเสด็จไปดีมาก็ดี อย่างนี้จะเปรียบเทียบไปตรงนี้เห็นคนที่ไม่ดี บางคนเห็นคนไม่ดีแล้วก็รังเกียจ เมื่อเรามีธรรมะเห็นคนไม่ดีนั่นแหละคือครูเราแล้ว เราจึงจะรู้จักคนดี ถ้าเห็นคนดีก็ดีแล้วจะเป็นครูเราเรารู้จักคนไม่ดี เห็นบ้านหลังนี้มันสวยก็ดี เราจะรู้จักบ้านที่ไม่สวย เห็นบ้านหลังที่มันไม่สวยนี่เราก็ดีเราจะรู้จักบ้านมันสวย ไม่ได้ทิ้ง สักนิดเดียวธรรมะนี่ ฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านว่าสูทั้งหลายจงมาดูโรคนี้ อันนาตการดุจราชรถพวกคนเขลาคือคนหลงอ่ะ หมกอยู่แต่ผู้รู้หาของอยู่ไม่ เรียนนักธรรมเอกผมพิจารณาเรื่องเกินอันนี้ เป็นคำที่สำคัญ แต่เพิ่งมันมาโผล่ขึ้นในเมื่อเราปฏิบัตินี่ สูทั้งหลายจงมาดูโรคนี้สูทั้งหลายก็ทั้งหมดนี่ นั่งอยู่นี่ก็สูทั้งนั้นเนี่ย มาดูโรคนี้ โรคนี้โรคมันโรคมนุษย์โรคอากาศโรค สัตว์โรคโรคทั้งหลายที่มันรวมกันอยู่เนี่ย ถ้ารู้โรคทั้งหลายเรานี่อย่างแจ่มแจ้งก็ไม่ต้องภาวนาอะไร ถ้ารู้จักว่าโรคมันเป็นอย่างนี้ตามความเป็นจริงมันไม่มีขัด ไม่มีขัดสักนิดเดียวโรคเขาเป็นกันอยู่อย่างนั้น พระพุทธองค์เรารู้แจ้งโรค รู้ความตามเป็นจริงของโรค รู้แจ้งซึ่งโรคแล้วก็รู้ธรรมะอันละเอียด มันก็ไม่ห่วงในโลก ถ้ารู้โรคโดยแจ่มแจ้งมันก็ไม่มีโรคกระทำ เราไม่เป็นไปตามโลกกระทำนั้นมันก็ไม่สัตว์โลกสัตว์โลกมันเป็นไปตามโลกกระทำมันนั้น มันแย่งกันไปทุกอย่าง ฉะนั้นเมื่อเราเห็นอะไร เราก็ ให้พิจารณานั้น พวกเราทั้งหลายนี่มันยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ อันนี้ใครเราพิจารณา รูป เข้าใจไหมรูปเราเนี่ยนี่นั่งอยู่รูปผู้หญิงรูปผู้ชาย รูป เสียงเราก็รู้กันรูปเสียงกลิ่น รสโผฏฐัพพะเราก็รู้กันทั้งนั้น รูปเสียงกลิ่นรสธรรมารมณ์ธรรมะอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ เมื่อรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันก็มีธรรมารมณ์เกิดขึ้นกับจิตทั้งนั้นแหละสิ่งทั้งหลายก็มารวมอยู่ตรงนี้ แล้วผมไม่แปลกกันอะไร ธรรมะนี่บางทีเดินไปข้างๆกันตลอดปีตลอดชาติก็ไม่รู้จัก อยู่ด้วยกันตลอดปีตลอดชาติก็ไม่รู้จัก เรามันคิดเกินไป เรา มันมีหวังจนเกินไป การปฏิบัติหวังเกินไปหวังจนเหลือเกินเหลือหวังเรา เช่นว่าเรา ไปดูรูป ผู้ชายดูรูปผู้หญิงผู้หญิงดูรูปผู้ชาย อย่างนี้เป็นต้น ทุกคนสนใจมากที่สุด เพราะมันวาดสูงจนเกินไป ทางหูทางตาอยากจะลิ้มจะเรียอยากจะดูอากัปกิริยาสารพัดอย่างมอง เท่านั้นแหละ ถ้าหากว่าไปได้แต่งงานกันซะแล้วก็ไม่อะไรเท่าไหร่นะ <laughs> อยากจะหนีห่างๆสักหน่อยหนึ่ง บางทีอยากจะไปบวชเชื่อแต่มันไปไม่ได้ นี่ เหมือนกันกับไอ้นายพราน ที่เห็นเนื้อ นายพรานไปยิงเนื้อเห็นไหม ถ้าเห็นเนื้อที่มันกลัวคน เมื่อไปเห็นมันนั่นน่ะ มันก็สยบสยองมัน ทางหูทางหางมัน สารพัดอย่าง นายพรานก็ยิ่งชอบใจ ยิ่งทำตัวเขาให้เบา กลัวมันจะวิ่งหนีนี่นะ อันนี้ก็เหมือนกันยิ่งเห็นแบบรูปเสียงเนี่ยรูปมันเป็นยังไงก็ยิ่งโอ้ย ก็ยิ่งเพ่งพินิจเข้าไปให้มันมากที่สุดให้มันบีบหัวใจเรา นายพรานก็เหมือนกัน ถ้าเห็นเนื้อแต่มันจะมองเห็นเราก็ยิ่งหลบยิ่งดีกลัวมันจะเห็นเรานึงยิ่งชอบใจใหญ่เลยนะ ยิ่งทำอากัปกิริยา กลัวเนื้อมันจะยิ่งหนี ก็คิดว่าเนื้อเนี่ยมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้มันนะ เมื่อได้จังหวะนายพรานยิงตุ้ม ตาย นายพรานก็หมดพละ จะไปดู เนื้อมันตายก็เท่านั้นแหละ ไม่ <laughs> เห็นมีตื่นเต้นเท่าไร จะเอาเนื้อมันมากินก็อิ่มอิ่มแล้วก็เท่านั้นแหละ ไปดูหูมันก็เท่านั้นแหละ ไปจับหางมันดูก็เท่านั้นแหละ แต่เมื่อยังมีชีวิตอยู่โอ้ยใจนายพรานไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันดูอากัปกิริยาของมันเดียวมันยวดยิ่งใหญ่ได้เกินทำให้ใจนายพราน ใหญ่โตขึ้นมาโอบอ้อมขึ้นมาเบิกบานขึ้นมาใจมันชอบมากกลัว ระวังนะ ก็เหมือนกันนะเนี่ยคนเรา รูปนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเรายังไม่ได้มันก็รู้มันสวยเหลือเกินวะ นะ ถ้ามาอยู่ร่วมกันเนี่ยก็เบื่อ <laughs> เหมือนเนื้อที่มันตายแล้ว ก็ไปวายหูมันก็ได้จะจับหางมันก็ได้นี่ เนื้อที่มันตายแล้ว จับหางมันก็เท่านั้นจับหูมันก็เท่านั้นก็มันตายแล้วนะ อันนี้ถ้าไปแต่งงานเนี่ยนะจะทำอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้มันก็เท่านั้นแหละทำไง เดี๋ยวก็หาทางหนีอีกแล้วไป นี่แหละเราไม่พิจารณาของเราแต่เราพิจารณาให้มันดีๆเพราะมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น คือมันวาดสูงจะเกินไป วาดสูงเกินไป มองดูรูปเห็นมันจะกินได้ทุกแห่งหูก็จะกินได้ตาก็จะกินได้จมูกก็จะกินได้นะ บางทีนึกไปบางครั้งนึกว่าขี้มันจะไม่มี ชาวเมืองนอกคิดอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นไหมเจี๊ยบ ดูบางที่มันก็จะไม่มีเนาะมีคือแต่น้อยเนาะ นั่น ทั้งตัวมันจะกินได้หมดแต่แหละอันนี้มันวาดสูงเกินแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นถ้ามันดิ้นมันเหมือนแมวกับหนูนะถ้ามันดิ้นยิ่งตั้งใจตะคุบเลย นะ จับหนูซะหนูพลิกตัวครุบเลยแมวยิ่งตั้งใจขึ้น ถ้าหนูตายแล้วตะคุบอะไรก็เฉยหนูก็เฉยแมวก็ไม่ได้ตั้งใจเฉย เนี่ยแมวก็หนี เนี่ยเห็นไหม นี่มันก็เท่านั้นเองนะมันวาดสูงเกินไป ไอ้พวกเราทั้งหลายมันไปตายอยู่ตรงนั้นแหละ ดู มันวาดเกินไปฉะนั้นถึงนักบวชนี่ก็มันทนทุกข์อันนี้มากกว่าเขาล่ะนี่ เรื่องกามเนี่ย เรื่องกาม กามะคือความใคร่ ใคร่ในความชั่วก็ใคร่ใคร่ในความดีมันก็ใคร่ แต่ในที่นี้เรียกกามะท่านแปลว่าในความใคร่ในทางที่ชอบใจ ที่ไม่ชอบใจแล้วก็ใคร่มันทำลายอะไรทั้งนั้นเนี่ยแต่ในที่นี้ว่ากามะคือความใคร่ เท่านั้นเนี่ยมันเป็นเหตุ ออกยากลำบาก ฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนอานนท์ ท่านถามพระอานนท์ถามว่า ถ้าพระพุทธเจ้าจะนิพพานแล้วนั่นนะจะให้ข้าพระองค์ปฏิบัติตามสตรีภาพอย่างไรคือจะให้เราปฏิบัติตามพวกผู้หญิงอย่างไร มันเดี๋ยวนี้มันทุกข์มันยากมันลำบาก จะให้ข้าพระองค์ประพฤติปฏิบัติตามสตรีภาพโดยอาการอย่างไร จึงจะไม่เดือดร้อน พระพุทธเจ้าอานนท์อย่าเห็นมันเลยดีกว่า พระอานนท์ก็ฟังไป คนจะไม่เห็นคนมันไม่ได้หรอมั้ง ถ้าเราจะเห็นเนี่ยทำไงดีเนาะ คิดไปแล้วมันพ้นมันไม่ได้มันต้องเห็นคนนี้ไม่ได้ ข้าแต่พุทธิภา ถ้าเหตุที่จะต้องเห็นมีอยู่จะให้ข้าพระองค์ทำอย่างไร อย่าพูดอานนท์อย่าพูด พระอานนท์ก็คิดไปอีกไง บางทีเราเดินไปในป่ามันหลงทางนี่ทำไงเนาะมันก็ต้องพูดแต่มัน จะคงไปอย่างนี้เลยนะ ก็ถามถ้าหากว่าเหตุที่จะต้องพูดมีอยู่จะให้ข้าพระองค์ทำอย่างไร อานนท์พูดไว้มีสติ เห็นไหม เห็นสติ ทุกครั้งทุกเวลานี่สตินี่จึงเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่สุด เอาแต่เหตุที่มันจำเป็น ได้ดูแต่ว่าที่มันจำเป็น หรือจะพูดแต่สิ่งที่จำเป็น จะถามแต่สิ่งที่จำเป็น ถ้ามีจิตสกปรกลามกขึ้นไปแล้วอย่าไปดูมันอย่าไปถามมันอย่าไปพูดมัน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันยิ่งจิตมีสกปรกเท่าไรมันยิ่งอยากจะพูด นะ นั่นเหตุมันตรงนั้น ยิ่งสกปรกรกรากเท่าไรยิ่งอยากจะถาม ยิ่งอยากจะเห็น มันไปคนละอย่างกันนี่อย่างนี้ นี่ฉะนั้นผมกลัว กลัว ผมกลัวอันนี้มาก แต่ที่พวกท่านทั้งหลายไม่กลัวนั้นอาจจะเหลวกว่าผมก็ได้ ไม่กลัวมันไม่เป็นอะไรหรอกอย่างนั้นน่ะผมต้องกลัวไว้เถอะต้องกลัวไว้ เคยมีไหมคนแก่ๆกามาลากมันมีไหม ผมจึงพูดที่มาอยู่กับผมนี่ผมต้องให้ห่างมากที่สุดถ้ามีไม่ความจำเป็นอย่าไปแตะต้องอันนั้น ผมไปอยู่ต้นไม้อยู่ในป่าน่ะ ไปเห็นลิงมันอยู่ต้นไม้มันซัดกันก็นั่งกรรมฐานดูนะผมยังอยากกับมันเลย นึกนั่งดูก็อยาก ดีมกันมันเป็นลิงกับเขานี่ เอาดิ กิ้งก่ามันซัดกันเท่านี้ผมก็อยากนะมันสิ โยมผู้หญิงไม่ได้ฟังธรรมผมหรอกสมัยนั้นผมกลัวหลายนี่ ฟังไม่ได้ ฟังมันปนหมดเลยอย่างนี้ ไม่ใช่ผมรังเกียจเขาครับผมมันโง่ เดี๋ยวนี้ก็พูดกับคนเฒ่าๆแก่ๆนี่เพราะระวังตัวเราเองฉะนั้นจึงมันผ่านอันตรายมาถึงป่านนี้ ไม่ใช่ว่าไปยิกคิ้วใส่แห่แห่ ไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้ผมกลัวทำไม่ได้ ระวังสมณะเราต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เนี่ย